สวัสดีค่ะยายโตก้นอุดมจ้า
ครับกำนันเดียมสวัสดีครับผม
มื้อนี้ไปยัง
นี่ไปยังคะ
เออ
ไปบ้านตาอูอูอู เอาไปเอาหนมไป
ไป
ให้ปู่อูกินด้วย
ขึ้นหมากับพ่อหมาโอ้
กลับมากะยูยีกับมานำ
เอาเมื่อกี้นี่ขี่รถมาหอดโอ้คืองามแท้สัน
งามโอ้งามแท้ว่าซั่นเนี่ย งามอีหลีเอ้าอันนี้ใส่อะไรตะอุอันขั้วบ่ เหล็กโอ้สั่งเหล็กมาอีกแล้วครับ
โอ้ต่อขั้วเติบเติมก้อนขั้วหลัง
มี เหล็ก4 นิ้วยางหนาคือเก่า4 นิ้วเหล็กกองเหล็กตัวซี่ เหล็กตัวซี่3 นิ้ว แล้วก็เหล็กกอง3 นิ้ว มาเฮ็ดครัวกัน <laughs>
ขั้วทั้งหันเลยกินบ่ได้เลย
แต่อุเรามาส้มใช่บ้าน เรา <laughs> สร้างเลิกงานแล้ว
ไปเจอว่าโอ้งามแท้เด้
มื้อนี้กลับจากไปภารกิจเบิดมือมื้อนี้เพิ่งจะได้เข้าบ้านนี่ล่ะ โอ้ย ไอ้สีจริง สีนี่ถ้าบ่ทันได้รอบสองบ่ตาอุ เพิ่งขึ้นรอบ
เหลืออีกสองรอบ
ตัวนี้ได้ท่าเขาได้ท่าสีบอลแผ่นอันแผ่นไอ้เชื้อรานี่ โอ้ท่าโยนบ่ โอ้สีไม่ฟ้าเชื้อรากับสีท่าเนาะ โอ้ สั่งใส่มาเพิ่ม ปูนมาเพิ่ม ไปทางไหนดีอ่ะ ไปทางนี้ดีกว่า ก็ เบิ่งภาพรวม ป้าโท สร้างสีคือจังเก่งแถวว่า เห็นมันถ้าฝ้าน้ำในมือนี่ ขึ้นสีอันมือเศร้าเนี่ยเห็น ขึ้นสีอันร่องเพื่อนฝ้า ป่านนี้มาท่าสีจริงรอบบ้านอีก อยู่ไหนนี่คัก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 ไอ้สร้างสี พอดีตัวนี้ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ เป็นที่นั่ง แล้วก็มันสิเป็นตัวสำเร็จ มันจะเป็นตัวแม่เป็นบล็อกที่ อยู่ เป็นร้านเดียวกันแล้วกับที่อันเพิ่นเฮ็ดบัวนี่ครับที่เพิ่นเฮ็ดบัว ก็ที่เอาสร้างมา ให้นาตีชุดหนึ่ง มาเฮ็ดเป็นหม่องนั่งหน้าบ้าน ครับ เนี่ย ให้นาตีนั่งตัวนี้แหละแบบเดียวกัน ป๊าดเถอะ ย่างออมบ้านเมื่อก่อนครับ สีฟ้าฟ้าเพิ่นท่า มื้อเช้า ข้างล่างข้างหยังท่าเบิด เอ๊ะตีมักเต้านี่เฮ็ดหยังน้อตีมักเต้าเส้นข้างล่างนี่ ตัดบ่ โอ้บ่แม่น บัดได้แท้ตีพังตัวนี้ เทไว้เรียบร้อย อ๋อบ่ได้แท้ ตัวไอ้ ระบายน้ำเป็นหยังเพิ่นค่อยเฮ็ดเบี้ยวๆเพิ่นคือบ่ตรงมาโลดว่าซั่นบ่ได้แท้เพิ่นสิมีเสาอยู่นี่ เทเสา1 2 3 4ด้านหลังสิเป็นครัว เหล็กที่สั่งมาใหม่ป๊าดเถอะสร้างสี ทาสีจริงแต่ว่ารอบแรก พร้อมบ้านแล้ว เก่งหลาย ทำงานผู้เดียว คล่องแคล่วมากเลย ผู้ชายอายครับ แล้วอีหลีอะ ปาดเถอะ ก็คงจะมาซาอยู่ตรง เก็บรายละเอียดหรือว่าเก็บริมเก็บขอบ เสานี่เพิ่นบ่ตัดบ่นี่ เสียงใบเตย <laughs> ไปขึ้นไปขึ้นด้านหน้า ไปขึ้นด้านหน้า อันนี้เป็นตอหม้อเสาของครัว เทเป็นตอหม้อกันมาแล้วก็เหล็กต่อข้างเทิงเบิ่งทรงนี่ <laughs> เตะเชือกบ่
เตะเชือก
เจ็บบ่ <laughs> สี 0028เอา อ๋อเพิ่นเปลี่ยนเบอร์แล้วครับ ตอนแรกเพิ่นเอานี่ตัวนี้มา0019โมแมนบานนี้ก็เลยมาเปลี่ยนเป็น สีจริงเป็น0028ได้ครับคือเป็นสีตัวนี้ สีจริงของตาอุ0028มื้อนี้เพิ่งได้ย่างมากครับ ตัวนี้เป็นนั่งตัวนั่ง อันนอกมันจะเป็นบล็อกมันครับนี่ มันจะเป็นบล็อก ตัวนี้เป็นล่าง มาประกบกันเข้า แล้วก็เอาเทปูนอัดนี่เลย แล้วจังค่อยจะมากระเบื้อง เอ้า ปูกระเบื้องแล้วทั้งใน ปาดเถอะ สีกระเบื้องสีเทา กระเบื้องนี่มันตกกล่อง แผ่นละ เท่าไหร่250บ่เหรอ มัน แต่ ว่ามัน500กว่าบาทต่อกล่อง กล่องหนึ่งมันมี4แผ่น500กว่าบาท มันจะตกอยู่ กระเบื้องแผ่นหนึ่ง250กว่าบาทเลยครับ โอ้เหยียบบ่ได้ข้ามกัน กระปูหนาประมาณ ตรงนี้แผ่นนี้ประมาณ นิ้วหนึ่ง จับระดับปูประมาณนิ้วหนึ่ง ทางนี้ถือหนาแน่ โอ้งามครับ นี่เครื่องมือตัดกระเบื้องแผ่นใหญ่ ก็คงจะฮอนี้ครับความคืบหน้า ทางอื่นทางในก็สีก็มีแต่รองพื้น ครับ ตัวนี้คือได้เพิ่มมากก็คือเป็นการปูกระเบื้อง ข้างนี้ ประมาณ3เส้น ตรงนี้ จับขอบที่แทบที่ชิดกันเลยครับนี่ ปูริมชิดกันเลย สร้างปูกระเบื้องขึ้นแล้ว ครับผม ความคืบหน้าของบ้านตาอุ มื้อนี้ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นมาติดตามผลต่อครับผม มื้อนี้สวัสดีครับ